เพื่อนๆ คลิปนี้นะคะไผ่จะมาเปิดโต๊ะเครื่องสำอางให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างเมื่อหลายวันก่อนเนี่ยไผ่ได้ถ่ายภาพนิ่ง จัดโต๊ะเครื่องสำอางใหม่ไปแล้ว แล้วทีนี้มีเพื่อนหลายคนนะคะ ก็ถามว่า มีอะไรบ้างทำไมถึงเยอะอย่างนี้นะ จริงๆแล้วก็ไม่ได้เยอะอะไร ก็เลยจะมาทำให้ดูนะคะว่าโต๊ะเครื่องสำอางเนี่ยมีอะไรบ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นการจัดใหม่สร้างภาพล้วนๆเลย ซึ่งปกติแล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ห้องรกสุดๆเลยนะคะ ก็คือมาเริ่มแรกก่อนที่ชั้นอันนี้เนี่ยเพิ่งได้มาใหม่ ตอนวันเกิดเลย เป็นกล่องเครื่องสำอางอะคริลิกนะคะ เป็น3ชั้น แล้วก็ชั้นบนเนี่ยก็จะเป็นที่ใส่ลิปสติก นะ เป็นกล่องหนาหนาพอสมควรเลยแหละ นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยก็คือไผ่เอามาไว้ใส่เป็น ลิปสติก ชั้นล่างเนี่ยก็คือจะใส่เป็นน้ำหอมที่เคยซื้อเอาไว้ นะคะ เคยแจกในเพจด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีลิปเหลือ1อันที่ใส่ข้างบนไม่พอ ชั้นที่2เนี่ยเป็น ลิปสติกที่ซื้อมาก็ เป็นรุ่นนี้เป็นของ Sivanna Pencil ซื้อมาจากในอินเทอร์เน็ตเนี่ยแหละค่ะ รู้สึกว่าจะตกแท่งหนึ่งประมาณ 40 บาทนะ ไม่เกิน ซื้อแบบซื้อยกโหลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าซื้อเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นปลีกก็จะตกแท่งประมาณ 70 แล้วแต่ร้าน 70 ถึง 100 อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แพงมาก แล้วก็ข้างบนเนี่ยชั้นต่อมาเนี่ยก็จะเป็นแบบ2ช่องซ้ายขวา ก็จะเป็นลิปสติกเหมือนกัน แล้วทีเนี้ยก็คือมันจะเป็นลิปสติกแบบแท่งๆเนี่ยค่ะ แล้วไผ่ก็ไป ซื้อกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะมา แล้วก็ขูด ลิปสติกเอามาใส่เอาไว้ ตรงเนี้ยอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ข้างหลังก็ติดสติกเกอร์เอาไว้ว่าเป็นของอะไร สีอะไรอะไรอย่างเงี้ย แต่ ลิปสติกทั้งหมดตรงนี้ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นแบบซิวาน่า เลฟลอน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โทนสีก็ ชมพูส้ม อะไรอย่างเงี้ย นูดนูด ข้างบนเนี้ยค่ะ ชั้นตรงเนี้ยข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันก็จะแยกจากกันได้เป็น โอ้ยหนัก เป็นแบบสองชิ้นแบบนี้นะ แต่ว่าเขาขายเป็นชุดนะคะ ก็จะเป็นช่องใส่ลิปสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นช่องใหญ่ใส่ลิปกลอส อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็น lip palette ก็คืออย่างอันนี้ก็คือของ Night Shop เคยแจกในเพจไปด้วยเนาะ เป็นลิปสี ลิปกลอสสี แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น palette ลิป palette ตอนสมัครสมาชิกOriental Princess มั้งได้มา หรือซื้อมาจำไม่ได้สักอย่าง แต่ว่าของ Oriental Princess นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรองพื้น แล้วก็มีคอนซีลเลอร์ที่ใช้อยู่เป็นประจำนะ แล้วก็มีอันนี้เป็นไม้รู้สึกว่าอันเนี้ยค่ะจะได้มาจากตอนที่ซื้อกาวทำตาสองชั้นนะคะ แล้วมันจะใช้อันเนี้ยเอาไว้ดันหนังตาให้เป็นสองชั้น แต่ทีเนี้ยไม่ได้ใช้แล้วก็เลยเอามาไว้เขี่ยครีม แล้วก็ต่อมาด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นชั้นแบบนี้ค่ะ 3 ชั้น ชั้นอันเนี้ยนะ ซื้อมาจากตะวันนาประมาณ120 130 บาท มันเป็นไม้อัดนะคะ แต่ว่ามันเป็น DIY อะ คนเขาทำเอง มาทำขายที่ร้านนะเนาะ แล้วก็ ไผ่ก็จะเพิ่งไปซื้อไอเนี้ยมาค่ะ เป็นชั้นอะคริลิกเหมือนกัน แต่จากไดโซ 60 บาท แต่ว่ามันเป็นอะคริลิกแบบบางอะนะ มันไม่หนาแล้วก็ไม่แข็งแรงเท่ากับอันข้างหลัง ก็จะเป็นช่องๆอะค่ะ ไผ่ก็เอาไว้ใส่พวกที่มันเป็นปากกา พวกมัสคาร่า พวกลิปกลอสที่เหลือใส่ไม่พออะไรเงี้ย แล้วข้างหลังก็จะมีอีก เป็นอีก2ช่องใหญ่ ก็คือเอาไว้ใส่เนี่ยได้พอดีเลยก็คือที่ปัดขนตา แล้วก็ตรงนี้ก็คืออุปกรณ์คู่กายที่ใช้ตลอดชีวิต ตราบใดที่ยังไม่ทำตา2ชั้น ก็คือสกอตเทป 3M เอาไว้ทำตา2ชั้น อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีเซ็ตแป้งฝุ่น แป้งฝุ่นอันนี้เนี่ยก็ดองเอาไว้ นานและ ไม่นานหรอกประมาณเดือนนึง ก็ใช้อยู่ เพราะว่าจะทำรีวิวก็คือลองใช้ก่อน ก็จะเป็นเครือซิวาน่าทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าคนละรุ่น แล้วก็แต่ละรุ่นมันก็จะมีแบบเนื้อ อุ้ยแม่ตก เนื้อแป้ง กับ อะไรความละเอียดอย่างเงี้ยต่างกัน แล้วก็จะมี shimmer มั่งไม่มี shimmer มั่งอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาไว้รอชมในรีวิวละกันเนาะ โอเค แล้วก็อัน นี้เป็น blush on แบบครีมอะค่ะ ของ Oriental Princess อีกเหมือนกัน ตอนนั้นเข้าไปตั้งใจจะซื้ออีกอย่างหนึ่งแต่ได้มาอีกอย่างหนึ่งตลอดเลย ข้างบนเนี่ยนะคะ ก็เป็นกล่องซื้อมาจากไดโซอีก เป็น ลูกค้าประจำไดโซ ไปตรวจงานอยู่บ่อยๆ ไม่มีอะไรทำก็ไปเดิน ก็เป็นกล่องอันนี้ค่ะ ไผ่เอามาใส่สำลีเอาไว้เช็ดหน้า แล้วก็แต่จริงๆแล้วข้างบนเนี่ยมันจะเป็นฝาธรรมดาแบบเนี้ย แล้วไผ่ก็ไปซื้อสติกเกอร์เพชรเม็ดๆอะ เอามาติด มันจะเป็นแผงๆอะค่ะ แผงละ20 บาทมั้ง เอามาติดกล่องด้วย เอามาติด กระจกด้วย เนี่ย อย่างเงี้ย แบบว่า ลิเก้นิดหน่อยแต่ก็ชอบ <laughs> นะ ก็ข้างหลังข้างบนข้างหลังตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นพวกโทนเนอร์เช็ดหน้า มีจอร์นสันเช็ดหน้า มีอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น น้ำหอมที่ใช้ประจำ น้ำหอมข้างล่างเนี่ยใช้ไม่ประจำ ก็มี Victoria's Secret นะซื้อให้ อันนี้ของ Lovely พี่ชายซื้อให้จากออสเตรเลีย อันนี้ก็นาซื้อให้เป็นน้ำหอม กลิ่นมะม่วง ไปตอนไปเที่ยวงานททท.แล้วได้มาหอมมาก โอเค แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ใส่ของ อีกนิดหน่อย อันนี้ก็เป็นเพชร ตรงนี้ซื้อมา 20 บาท แล้วก็มาติดเพชรอีกหน่อยนึง แล้วก็กล่องอันนี้ค่ะ เป็นกล่องไดโซซื้อมามันจะขาย 3 ชิ้น 60 บาท ก็ซื้อมาเอาไว้ใส่ขนตาปลอมที่ใช้แล้ว แต่ว่ายังสภาพดีอยู่ ก็เอามาเก็บเอาไว้ จริงๆแล้วเนี่ยเพิ่งคิดได้มาไม่นานเลย ก็ก่อนหน้านี้ก็คือพอใช้เสร็จปุ๊บก็จะถอด กองไว้เต็มบ้านแม่บ่นเล่นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นกล่องพลาสติก ซื้อมาจากร้านทุกอย่าง 20 บาทอะค่ะ ไผ่ไม่รู้ว่าจุดประสงค์จริงๆแล้วที่เขาทำมาขายอะเขาจะเอาไว้ใส่อะไร ใส่ตะเกียบ ใส่ช้อนมั้งไม่แน่ใจอะแต่ว่าก็คือพอไผ่เห็นปุ๊บก็เอ้ย เอามาใส่แปรงดีกว่า คือมันตั้งได้พกพาไปต่างจังหวัดสะดวกแถมใช้เสร็จก็ปิดฝาป้องกันฝุ่น ไม่ให้จับที่แปรงอะค่ะ เพราะว่าไผ่เป็นคนใช้แป้งฝุ่นนะ พอมันก็ฟุ้งเต็มห้อง ห้องก็ รกเลอะฝุ่นเยอะตลอดเลยนะ ก็ต่อมาก็เป็นฝั่งนี้อะค่ะ ก็จะเป็นที่วางอายแชโดว์แบบ palette อะนะ ก็คือจะใช้เป็นชั้น อะไรอะ ที่เสียบหนังสืออะค่ะ ของเก่าคุยเจอที่บ้านนะ อายแชโดว์แบบแผงใหญ่เลยเนี่ย มีอยู่แค่3อันในชีวิตที่มีอยู่ ซื้อเองหมดเลย ไม่เคย อยากหาคนซื้อให้อยู่เหมือนกัน อันแรกก็คือ <laughs> เป็น Naked ฝากน้าฮิวมาเหมือนกันน้าเป็นแอร์โฮสเตสก็เลย ฝากหิ้วง่ายหน่อย ไม่ได้ชิปปิ้งไม่ได้อะไรเข้ามา แล้วก็ส่วน2อันนี้เนี่ย โอ้ 2อันนี้เนี่ยก็ฝากนะซื้อมาเหมือนกันนะคะ ก็คือฝากหิ้วมาเนี่ย ในไทย ฝากหิ้วมามันถูกกว่าซื้อจากร้านในไทยอยู่แล้ว เพราะว่าร้านในไทยเราต้องคิดค่าแรงค่าชิปปิ้งค่านู่นค่านี่อะไรอย่างเงี้ย คือ2เซตเนี้ยค่ะ ซื้อมาฝากน้าหิ้วมาก็ประมาณ 2,000 3,000 เนี้ยไม่เกิน 3,000 นะจำไม่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าในไทยเขามาขายอะของแท้เนี่ยก็น่าจะอยู่สักประมาณ 5,000 ประมาณเนี้ยอาจจะไม่เกินหรือจะแพงกว่าก็แล้วแต่ร้านนะ ก็มีอยู่3เซต เอาไว้ปกติแล้วก็จะใช้แต่อันนี้ค่ะเป็นประจำเวลาแต่งหน้าออกนอกบ้าน ส่วน2อันนั้นที่เป็นสีๆก็ส่วนมากจะเอาไว้ทำรีวิวเฉยๆ เพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยแต่งสีออกนอกบ้านนะ ส่วนชั้นตรงนี้ค่ะ แสงอาจจะจ้าไปนิดนึงนะ พอดีว่าไฟอยู่ข้างบนหัวพอดี ตรงนี้ค่ะเป็นกระเป๋าของ MTI ก็คือซื้อมาตอนเมื่อวันเกิดปีที่แล้วมันจะลด 30% น่ะ จาก 1,700 เหลือพัน เหลือพันที่จำไม่ได้เดี๋ยวลอง อันนี้อาจจะดีขึ้น ก็คือเป็นชั้นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็น3ลิ้นชัก ลิ้นชักบนเนี่ยก็คือจะ ใส่ บัช เป็นโดลาร์ โดลาร์ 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 อันนี้เคยทำรีวิวไปแล้ว โดลาร์ โดลาร์ อะไรเงี้ย อันนี้ NYX เล่นเกมมาจากได้ในเพจ ไม่ได้ซื้อเอง ของแพงไม่ซื้อเอง อยู่แล้ว <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นซิวาน่า ซิวาน่า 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 คนละสี ยังไม่ได้ทำรีวิว ก็เดี๋ยวก็จะทำรีวิวให้ชมกันนะคะ อันนี้ตกอันละประมาณ 80 บาท 80 ถึง 100 อะไรเงี้ย แล้วแต่ร้าน แต่ไผ่ซื้อมาอันนี้มัน 70 บาทมั้ง อะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็น contour นะคะ เอาไผ่เนี่ยไม่ค่อย contour แก้ม เพราะแก้มเยอะอยู่แล้ว contour ไงก็ ยังเยอะอยู่ดี แต่เอาไว้ทำจมูก เป็นผู้หญิงไม่มีจมูก ก็ต้องปั้นจมูกเอง อันนี้ก็เป็น อายแชโดว์ค่ะ ของเคอร์ซิวาน่าเหมือนกัน นะ ยังไม่ได้ทำรีวิว กำลังรอคิวทำรีวิวอยู่ อันนี้ก็เป็นอายแชโดว์ที่ได้มาจากใน Beauty Box อะค่ะ ทำรีวิวไปแล้วเนาะ ไปดูรีวิวเก่าๆเอา แล้วก็อันนี้ค่ะ ก็จะเป็นอายแชโดว์ อายแชโดว์เนี้ยเคยเล่นเกมในเพจด้วย ก็คือของยี่ห้อ นี้มั้ง แต่ว่าก็คือมีอย.เนาะ แล้วก็เล่นเกมในเพจไปประมาณ 3-4 อัน แล้วก็ 2 อันนี้ไผ่ใช้แล้ว ไผ่ก็เลยไม่ได้แจก ข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ สวยมากๆเลย ก็เลยแบบ พอเห็นปุ๊บก็ เอ้ย ซื้อมาเยอะ แล้วก็เลือกสี แล้วก็เอามาแจกกัน เนี่ยมันก็จะแบบ คือเป็นพาเลทที่แบบว่า พกไปต่างจังหวัดกล่องเดียวจบ จบเลย ไม่ต้องแบบหอบไปเยอะแยะ ข้างหลังมันก็จะมีช่องอย่างนี้นะคะ ช่องนี้ก็คือไว้ใส่ขนตาปลอม อาณาจักรขนตาปลอมทั้งหลาย เป็นคนที่ขาดขนตาปลอมไม่ได้ เนื่องจากบอกว่าเป็น เป็นคนตาเล็ก ตายาวเป็นรูปหยดน้ำ ตาชั้นเดียวหนังตาปูด มีขนตาไว้ช่วยชีวิต ชั้นที่2ต่อมาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเครื่องสำอางที่คละๆกันอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอันนี้ก็ ป้าก็ซื้อมาให้จากเกาหลี ของแพงไม่ยอมเสียเงินซื้อเอง <laughs> เป็นอะไรที่คุ้มมากเลยนะรุ่นเนี้ย สุดๆ โอ้ย สติกเกอร์กับสติกเกอร์ ตาสองชั้นติดทุกอย่างที่เป็นสมบัติของไผ่ แล้วก็จะเป็นแบบปนๆกันนะคะ อันนี้ก็เคยแจกในเพจเนาะ แต่ว่าไผ่ก็ยังไม่เคยใช้ แต่ว่าเห็นแบบสีสวยอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาแจก อันนี้ก็เป็นของ Maybelline ก็ได้มาอีกอันนึง ก็ยังไม่กล้าใช้มันสวย อันนี้ก็เครื่องสำอางเกาหลี เขียนคิ้ว เขียนคิ้ว เขียนตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนอันข้างล่างสุด อันนี้ก็จะเป็นแบบรองพื้น primer อะไรอย่างเงี้ย ก็มีอยู่2อันที่ใช้แล้วติดใจก็คือ2สูตรเนี้ยค่ะ ของ Number 7 เหมือนกัน ก็ผัดกันใช้อยู่2อัน แล้วก็มีรองพื้นอันนี้ ที่ใช้ติด ก็คือใช้ติดใจมาอันนี้เป็นหลอดที่3แหละ อันนี้สำหรับแบบ everyday look อะMTICC อันเนี้ย ราคา 600 บาท แต่ไผ่ใช้คนเดียวเนี่ย คนเดียวแบบหน้าเดียวเลยนะ หน้าเดียวเลยเนี่ย อยู่ประมาณ4เดือน หน้าบานๆของไผ่เนี่ยประมาณ4เดือน แล้วก็ใช้ เลฟลอนอันเนี้ยค่ะ สำหรับแบบพวกแต่งหน้าแบบไปถ่ายรูปไปแบบอะไรจัดๆอะไรอย่างเงี้ย แบบทั้งวันอยู่กิฟ เลย แล้วก็จะมีชั้นเนี้ยค่ะ ไปดูมาในเพจใครหน้าสักคนหนึ่งอะค่ะ เป็น BTS ตอนช่วง BTS ลดราคาเนอะ แล้วก็เอามาบอกในเพจก็เลยแบบรีบวิ่งไปหาซื้อ ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบของที่ได้มาใน Beauty Box อะค่ะ มันก็จะเป็นแบบพวก tester ก็เก็บเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็มาทยอยใช้อะไรดีก็ไปซื้อของจริงอะไรไม่ดีก็ใช้แล้วทิ้งไปเลย ก็มี อะไรอะขนตาปลอมเป็นแบบพวกกล่องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ตา glitter กากเพชรแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ข้างล่างนี้ไม่มีอะไรก็เป็นผ้าเช็ดแว่น แล้วก็มีอะไรอีกอะ อ๋อ ก็จะมีไอเนี้ยค่ะ ฉันไปซื้อชามมา มันเป็นโบใสๆ ของไดโซอีกเนาะ 60 บาท เป็นกล่องอย่างเงี้ย ก็เอามาใส่ น้ำยาทาเล็บ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนที่ ไม่ไว้เล็บยาวแถมกัดเล็บด้วย แต่ก็ น้ำยาทาเล็บเยอะไปหมดเลย ไม่รู้ว่า ซื้อมาทำไมเยอะแยะ นะคะ ก็คือทั้งหมดนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องสำอางที่เพิ่งเอามา เพิ่งจะจัดเสร็จเรียบร้อย ที่เพื่อนๆหลายคนถามก็อย่างที่เห็นนะคะไผ่เนี่ยก็จะไม่ใช้ของ counter brand ที่แพงๆสักเท่าไหร่ แทบจะไม่มีอะไรที่แบบ ที่เป็นของแพงเลย ก็จะอุ๊ยแม่ ก็จะใช้เป็นของแบบตามตลาดอะไรอย่างเงี้ย ไป แต่ว่าก็คือมีอย.มีคุณภาพอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จริงๆแล้วของ counter brand เนี่ยก็คือของเขาดี แล้วก็แบบอาจจะแต่งได้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าจริงๆไผ่ก็ ไม่เคยใช้สักเท่าไหร่ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็จะมีแบบของ ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าไผ่ก็จะมา สอนแต่งหน้าให้ดูกันอีกเนาะ ขอบคุณนะคะที่ ชมมาเนี่ยเกือบ 20 นาทีแล้ว อุตส่าห์รีบพูดแต่ก็ นานอยู่ดี <laughs> ยังไงก็ขอบคุณนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าที่ไผ่แต่งหน้าให้ดูค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย